สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจโมเจโอทู Official นะคะพี่น้อง ค่ะเดี๋ยวพามาเบิ่งบรรยากาศภายในงานนะคะ สาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะ ในงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะพี่น้องเบิ่งคนทางในค่ะ
ถ้าวันใด หัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างห่างดาให้คิดเห็นคนอยู่นอกสายตา เพื่อเลี้ยงลูกเต้า สวยเจ้าเห็นสาเอาเป็นแม่ไม้
เนี่ยค่ะเดี๋ยวพาไปย่างไปเบิ่งบรรยากาศนะพี่น้อง
เรื่องอดีต อายบอกให้เบาเป็นที่หาเอาแม้เจ้าเคยมีผัว เอาว่าเจ้าพ่อ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมนำพาไปรักแฟนเพลงมาพบและสัมผัสกับอีกหนึ่งเพลงหนุ่มผู้นำทีมงาน นำพาไปรักแฟนเพลงมาสัมผัสกับเพลงหนุ่มที่มีฉายาว่าเพลงหนุ่มเสียงสะกิดใจ นี่คือเพลงพัฒนาชัย
กุหลาบขาว ถึงคราวแล้ว แก้วมณีไก่โคน น้ามองกี่กะตา คนหัวใจสลายเพราะวันตายไปแม่แม่คือใจร้ายบ่สางสาง ยังหักเธอต่อไป
เนี่ยค่ะบรรยากาศ
สัญญา เก่าบ่เคยเลือน ยืมเงินเขาเตรียมรอ ต่อเติมนอเสริมบ้าน เป็นวิมานหลังน้อย คอยคนมาสมหง เจ้าของชอบกุหลาบขาว หนีไปกับสายลม โอนระต้ม
คนหลายค่ะพี่น้องคนหลายนะงาน
อยู่บ้าน วิมา
อ่าสาวน้อยลำเพลินโชว์อยู่กุดบากนะคะ
นน้อย ให้จอยโซ
สกลนคร
โอ้ยเด้ แฟน โอ้โอ้โอ้ น้อแฟน
เดี๋ยวพายางไปเบิ่งทางด้านอ่า ขวานะคะลำโพงขวาเดี๋ยวพายางไป
พี่น้องสกลนครเสียงดังๆนะเลย สวัสดีครับ กุหลาบสีขาวถึงคราวเป็นเก่าเขาจึงจากหาไม่เวลามีคานะครับมาเป็นกำลังใจให้ลูกหลานทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับพ่อเมื่อนี้ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ถือว่าเป็นทีมงานหมอลำคนรุ่นใหม่นะครับหมอลำเพลินหมอลำหมอลำเพลินฝังเขต ภายใต้การบริหารงานสองผู้บริหารหนุ่มครับ บอสโจโยมานิน
เฮียหน่อยหมอลำไอดอล
ครับผมสั่งสรรค์สิ่งดีๆมาฝากพี่ฝากน้องฝากไว้ในอ้อมใจของพี่ของน้องแน่เด้อนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์ถือว่าเป็นหมอลำน้องใหม่หมอลำปีแรกมวนบ่พี่น้องมวนบ่ ขอบคุณหลายๆนะครับบอนใดบดีพี่น้องกติชมกันเข้ามา
แม่น
ติเพื่อก่อ
อย่ายอมเพื่อทำลาย
ครับมื่อนี้ ฝากพี่ฝากน้องไว้กับผลงานการแสดงกันหน้าเวทีมื่อนี้มีลำเรื่องต่อก่อนทำนองลำเพลินมาให้พี่น้องเขาได้เบิ่งได้มอได้ซื่นกันขอบคุณทีมงานเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์ด้วยนะครับนำคาราบานข้อมูลความซื่นของลูกหลานทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์
แม่น ครับ
มาหาพี่หาน้องทางอำเภอกุดบากจังหวัดสกลนคร
แม่น
ปกติแล้วเขาบ่ค่อยได้มาทางนี้
พอคอยได้มาโซนทั้งนี้เอาผลงานมาฝากพี่ฝากน้องพี่น้องมีงานมีการยังบ่ท่านได้มีมหรสพสมโภชนี่เลยฝากสาวน้อยลำเพลินโชว์
ครับ ครับ
ราคาคุยกันได้สบายสบาย
มืออื่นผู้ใดบ่เมื่อยบ่ลานำไปเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อนะครับมืออื่นอยู่ที่งานไหลเรือไฟ
แม่น
อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม
ไปบ่ได้บ่เป็นอย่าง
พี่ได้ไหนพอ
ซื้อบัตรเข้าเลยกลุ่มปิดออนไลน์อ่าพิมพ์เข้าไปที่ซื้อบัตร
ครับ ซื้อบัตรออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์
นั่นล่ะ
นะครับพี่น้องคลิกไปที่ลิงก์นะครับเดี๋ยวมันจะมีแอดมินของเฮายังถ่ารับพี่น้องอยู่นะครับมื้อนี้หวังว่าพี่น้องสิรับเอาความสุขกันอย่างเต็มที่สิ่งใดเป็นความสุขพี่น้องก็รับเอาไปสิ่งใดเป็นความบดีส่งกลับขึ้นมาลูกหลานสินำไป
ครับผม
นี่แหละค่ะพี่น้องเมือง
ปรับปรุงแก้ไขฝากพี่ฝากน้องไว้กับสาวน้อยลำเพลินโชว์หมอลำเพลินคนรุ่นใหม่เอาช่วงนี้ท็อปธนชัยเอาไว้สำนีสักก่อน
คนหลายค่ะค่ะ สาวหน่อยแล้วเพิ่นโชว์
ครับผม
พอกันไหมช่วงลำเรื่องต่อก่อนนะพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับ
สอดแจงน้ำกันครับผมจากพัฒนาชัย
มีแต่ ไอ้วัยรุ่นค่ะพี่น้อง
แฟนเพลงพี่น้องผู้ทรงเกียรติครับผมในช่วงเวลาต่อจากนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์นำพามิรักแฟนเพลงมาพบและสัมผัสกับอีกหนึ่ง
มีแต่คนรุ่นใหม่
ศิลปินสาวน้อยวัยสิบสามปี สาวลูกครึ่งไทยอังกฤษ น้องโซเฟีย
เอาสำหรับคลิปนี้เจ้หมูขอปิดไว้สำนี้ก่อนนะคะพี่น้องฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเจ้หมูเจลทัวร์พี่เชยไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ฝากไว้
สาวน้อยลำเพลินโชว์ที่งานประกวดทำเสิร์ฟสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่งานประกวดทำเสิร์ฟส่งเสริมลำเพลินบ่อยห่างเป็นอีสานบ้านเฮาฝากเสียงวอนเว้าให้พี่น้องเฮาเมตตาปราณีให้พี่น้องเฮา เมตตาปราณี โอ้ยเด้อนายมาที่นี่ผลงานดีกว่าเก่ามาที่นี่ผลงานดีกว่าเก่าสมกับเงินผู้เจ้าได้จ้างมายังลำนาคุณค่าการแสดงยังลำนาคุณค่าการแสดงสาวในลำโชว์ซอยกันเชียร์ไว้ ซอยกัน เชียร์ไว้
พี่น้องเอ๋ยนี่แหละเนาะเพิ่นว่า เพิ่นว่าลำเพิ่นนี่หักมีมาตั้งแต่เก่า วัฒนธรรมตั้งแต่เขาแต่เข้ากี่มวนสะอ่อน มีถึงลำและวาดก่อนย้อนใส่ลำสลับพี่น้องเอ๋ย นับว่าเป็นของที่อยู่ถูกเมืองอีสานกรรม ลูกหลานนับจังระใบ มรดกอลัมคาพี่น้องเอ๋ย สาวหน่อยลำเพลินโชว์จัดสรรมา เป็นของขวัญฝากตอน ให้แฟนจอดมวนกันเออพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย